ษณะความชอบคล้ายๆกันจุดนี้ถือว่าดีนะครับ เดือนเกิดพีพีมีดาวศุกร์กลุ่มบิวกิ้นมีดาวอังคารกลุ่มในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นคู่มิตร คู่มิตรแปลว่าส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกัน ความมั่นคงครอบครัวพันธุ พีพีจุดนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับด้วยพันธุไปกระทบอาตมาในอังควิชาบิวกิ้นจุดนี้ถือว่ามีปัญหานะครับด้วยพันธุไปกระทบราหูเป็นกาลกินีในทางทักษะด้วย ความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะพีพีจุดนี้ถือว่าในเกณฑ์ที่มีปัญหานะครับด้วยลาภะไปกระทบหินะและเป็นอุตสาหะในทางทักษาบิวกิ้นจุดนี้ก็คล้ายๆพีพีนะครับด้วยลาภะนั้นเป็นหินะและเป็นอุตสาหะในทางทักษาเช่นกัน ความเป็นคู่ครองปัตตานิพีพีจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือปัตตานิกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติหรือมีชื่อเสียงปัตตานิเป็นมนตรีในทางทักษาคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตา ข้อเสียปัตตานิกระทบมัชฌิมามีความผันผวนแฝงอยู่คบกันอยู่ดีๆก็มีโอกาสเลิกกันแบบงงๆนะครับบิวกิ้นจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นกันนะครับข้อดีคือปัตตานีไปกระทบสิทธิโชคในอังควิชาคู่นั้นจะเกื้อหนุนดวงชะตา ข้อเสียปัตตานีไปกระทบนาวังมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในการครองคู่มองภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ว่าคู่วันเกิดและคู่เดือนเกิดต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีและดีมากนะครับความมั่นคงครอบครัวปัญหาจะไปอยู่ที่คุณบิวกิ้นมากกว่าความมั่นคงคู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาทั้งสองคนความเป็นคู่ครองต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ค่อยมีความเสียหายมากนักนะครับแต่ก็อาจมีความผันผวนแฝงอยู่ในส่วนของคุณพีพี ในช่วงอายุจรของพีพีช่วงอายุ 26 ย่าง 27 คือราวเมษา 68 ถึงเมษา 69 ปัตตานิเป็นบริวารในทางทักษากระทบมัชฌิมาอาจมีความผันผวนแฝงอยู่ในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามเดชในทางทักษากระทบหมาบาทในอังควิชาอาจมีเรื่องของการเข้าใจผิดในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับในช่วงอายุจรของบิวกิ้นช่วงอายุ 26 ย่าง 27 คือราวตุลา 68 จนถึงตุลา 69 ปัตตานิกระทบนาวังคู่ครองเพศตรงข้ามอาจมีความห่างเหินปัตตานิกระทบสิทธิโชคในอังควิชาแม้ว่าห่างเหินแต่ก็ยังถือว่าเกื้อหนุนกันอยู่ดาวศุกร์เป็นเดชในทางทักษากระทบราหูอาจมีเรื่องของความเข้าใจผิดในเรื่องเกี่ยวกับความรักเมื่อมองภาพรวมแล้วก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า ทั้งคู่ยังถือว่ามีความแข็งแกร่งในดวงชะตาในเรื่องของคู่ครองความรักนะครับประกอบกับคู่วันเกิดและคู่เดือนเกิดนั้นต้องถือว่ามีความลงตัวยิ่งรสนิยมไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันแต่อยากให้จับตามองปัญหาจะไปเกิดกับคุณพีพีในช่วงอายุ 27 ย่าง 28 คือราวเมษา 69 ไปจนถึงเมษา 70 ช่วงนี้ต้องให้ระวังเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้าม โดยตรงนะครับด้วยปัตตานีนั้นเป็นกาลกินีในทางทักษาไปกระทบมัชฌิมาต้องมีการปรับแก้นะครับและจากดวงชะตาของคุณพีพี หากเลยเมษา 70 ไปได้ก็มีโอกาสได้ไปต่อก็คบกันแบบยาวๆไปเลย